ความดันของผู้ป่วยก็จะลดลงแล้วผู้ป่วยก็จะมีอาการที่ภาษาทางการแพทย์เรียกว่าแอร์ฮังเกอร์ก็คือหายใจผง,งาบผง,งาบอันนั้นสอยพู้ว่าผู้ป่วยนั้นมีอาการโครมา่าโคมา่าถารก็จะเปิดเป็นสัญญาณนี้รู้ว่าผู้ป่วยอย่ดอยู่ได้ไม่นานแล้วก็จะเสียชีวิต บางคนอยู่ได้อาทิตย์หนึ่งบางคนก็น้อยกว่านั้นไล่ลงไปบางคนมีอาการนั้นแค่วันเดียวก็เสียชีวิตแล้วเพราะนั้นบางคนเนี่ยพอเกิดอาการกกอยากเสียสิ้นชีวิตก็จะมีอาการคุ้มข้างก็มีมีอาการทุรนทุรายขึ้นมาปนเพอม,มันก็เห็นภาพที่น่ากลัวขึ้นมาบางครั้งคุณหมอก็จะถามญาติว่าจะให้ฉีดยาไหม เมื่อญาติบอกให้ฉีดยาหมอก็จะฉีดยาพอฉีดยาสักประเดี๋ยวหนึ่งผู้ป่วยก็จะนิ่งแล้วก็จะเสียชีวิตถามว่าผู้ป่วยที่ตายขนาดนั้นเป็นยังไงตายด้วยการ,การทุรนทุลายทรมานหรือผู้ป่วยที่มีอาการปวดมากๆแล้วทนไม่ได้บางครั้งก็ไปกระโดดตึกตายอย่างนี้ก็มี นั่นเพราะอะไรเพราะว่าจิตนั้นทนต่อความทุกข์ทางกายไม่ได้เหมือนเราตอนเช้าว,ว่ามหมาเสียถีป่วยเป็นโรคเรื้อลังมานานในสุดไม่มีหมอคนใดรักษาได้ที่สุดแกก็ฆ่าตัวตายเหมือนกันเพราะนั้นความทุกข์ทางกายก็เป็นต้นเหตุที่ทําให้คนเราเกิดความทุกข์ทางใจขึ้นมาได้เหมือนกันเพราะนั้นเราก็ต้องพยายามฝึกจิตให้มีความอดทน ต่อความทุกข์ทางกายพระพุทธเจ้าหรือพระหันหรือแม้แต่พระอนาคามีที่เข้านิโรธสมาบัติได้เวลามียาการทางปวดทางกายมากๆท่านจะเข้านิโรธสมาบัติเมื่อเข้านิโรธสม,มาบัติแล้วจะดับทุกขเวทนาจะดับสัญญา ทำให้ทุกเหตุาตณเกิดขึ้นกระดานนั้นหมดสิ้นไปได้หรืบรอาาาบางคนเคยฝึกสมาธิฝึกสมถะมานานบางครั้งขอนั่งกำหนดไปสักประเดียวหนึง่งจิตก็เกิดสมาธิจิตก็ดิง่งลงในสมาธินั่งหนึ่งชั่วโมองสงชั่วโมองสาชั่วโมอง โดยที่ทุกขเวทนาไม่เกิดขึ้นเลยรู้สึกเบาสบายถามว่าเพราะอะไรเพราะขณะที่จิตติ่งเป็นสมาธินั้นกายจะไม่มีเมื่อกายไม่มีทุกขเวทนาเหมือนจึงไม่มีที่ตั้งอาการชาเจ็บปวดเมื่อยไม่มีที่ตั้งก็เลยรู้สึกเบากายเบาใจ แต่ถ้าวันไหนนั่งแล้วจิตมันไม่สงบสติไม่ติดต่อกันนั่งไปรู้สึกสมาธิมันไม่เกิดมันจะมีอาการชาเจ็บปวดไม่มากก็ทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นมาแล้วก็ไม่สามารถที่จะนั่งให้เกิดสมาธิถึงขั้นระดับฌานดับทุกขเวทนาได้เพราะว่าไม่เคยฝึกอย่างนั้นมาก่อน ที่เคยฝึกมาก็ฝึกตอนที่นั่งจิตมันได้อาการทางกายมันเฉยๆทุ้ทน,นายังไม่เกิดขึ้นพอนั่งไปนั่งไปจิตมันก็ดิ่งลงสู่สมาธิเพราะนั้นการฝึกสมาธิกรรมฐานเนี่ยจิตไม่ได้ฝึกความอดทนเวลาพอเจอความเจ็บปวดมากๆนั่งสมาธิไม่ได้เลยเพราะว่า จิตมันมีอาการปวดทําให้จิตไม่สงบการกําหนดมันไม่ติดต่อกันสมาธิก็เลยลงไม่ลึกเพราะฉะนั้นการเจริญปัสสากรรมฐานพุทธเจ้าจึงสอนให้กาหนดตามดูกายดูเวทนาดูจิตดูธรรมมีพระที่ท่านเคยฝึก กรรมฐานในป่าสกิีปัสนากรรมฐานกำหนดทุกขเวทนาปรากฏว่ามีเสือแก่ตัวหนึ่งไล่จับพวกกวางพวกแก้งอะไรมันแก่มากมัมวิ่ไล่ไม่ทันมันหามอาหารกินไม่ได้มาสามวันแล้วหิวมากเห็นพระนั่งปฏิบัติกรรมฐานอยู่ก็เลยคิดว่ากินพาแล้วกันวันนี้ ถ้าไม่ได้กินตายแน่เห็นพานั่งกรรมาฐานอยู่ก็เลยกระโดดเขาเ้าไปงับขยํำที่คอท่านก็กำหนดเจ็บหนอเจ็บหนอเจ็บหนอเห็นความเจ็บที่เกิดขึ้นดับทีละขณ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 ะจิตของท่านเปลี่ยนเป็นพระโสดาบันเสือไม่เห็นท่านยังไม่ตายยังหายใจยอยู่ก็ขย่ำั้งนี้สองความเจ็บก็รุนแรงมากท่านก็กำหนดเจ็บหนอเจ็บหนอเจ็บหนอ จิตแน,น่าหน้เห็นแต่วความเจ็บที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทุกขณะจิตท่านก็เปลี่ยนเลื่อนขั้นเป็นพระสกาทาคามีเสือรู้สึกว่าพระยังไม่ยังหายใจยอยู่ยังไม่ตายก็ขย่ำารั้งนี้สาทถ้าก็กำหนดเจ็บหนอเจ็บหนอเจ็บหนอพระักพักหนึ่งเสือมันรว่าพระยังไม่ตายขยํำเต็มที่เลยถ้าก็กำหนดตดเจ็บหนอเจ็บหนอจนกระทั่งจิตท่านหลุดพ,พ้นขั้นที่สี่หลุดพ,พ้นเป็นพระรหัน์ นี่คือเรียกว่ากำหนดเห็นทุกชัดเจนเห็นทุกเคย์ธนาที่มันเกิดขึ้นชัดเจนเห็นความเกิดดับชัดเจนก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ได้เพราะนั้นการจจริปัสนากรรมฐานเนี่ยสามารถบรรลุได้ด้วยการเห็นอนิจจังก็ได้เห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็ได้เห็นทุกขังก็ได้เห็นอนัตตาเห็นความไม่ใช่ตัวตนเห็นความฟ่างเปล่าจากความมีตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา บงังคับบัญชาไม่ได้ก็ได้เพราะนั้นการปฏิบัติต้องเห็นความจริงรู้ความจริงเข้าใจความจริงก็คือเห็นความเห็นอาการเกิดดับของรูปของนามรูปก็คือกายเนี่ยขณะที่ยืนก็ดีเดินก็ดีนั่งก็ดีนอนก็ดีเห็นอาการของกายที่ยืนที่เดินแต่ละก้าว ที่นั่งเห็นลมหายใจเข้าแต่ละขณะเห็นลมหายใจออกแต่ละขณะที่มันเกิดขึ้นทั้งอยู่ดับไปเห็นการเดินเกิดขึ้นทั้งอยู่ดับไปในขณะที่นั่งเกิดได้ยินเสียงแทรกเข้ามาอันนั้นก็แบลรมณงของวิปัสสนากรรมฐา,านาก็กำหนดได้ยินหนอเสียงนั้นก็การได้ยินนั้นก็ดับไปทั้งตัวรู้ว่า การได้ยินกับการได้ยินนันนี่เ็าเรียกว่ากําหนดโสตวิญญาณการรับรู้ทางหูก็คือการได้ยินน,นั่นเองกำหนดวิญญาณกําหนดนามสติกําหนดนามหรือนามกําหนดนามนั่นเองเพราะฉะนั้นการกําหนดมีสองอย่างคือสติหรือนามก,นกําหนดรูปสติกําหนดนามหรือนามกําหนดนามนีอยู่สองอย่างเท่านั้น ตํารับผู้ที่เจรเดินวิปัส,สนาคามาทานกําหนดกายกําหนดรูปกําหนดเวทนากําหนดอาการของจิตนั่นกําหนดนามนิวรณ์ก็เป็นนามขันห้ามีทั้งรูปทั้งนามอายตนะภายในมีทั้งรูปทั้งนามอิจตนาภายนาตนะภายในมีทั้งรูปทั้งนามยตนาภายนอกก็มีทั้งรูปกับนามผู้ชงเป็นนาม อริยสัต์สี่ทุกทุกนี่เป็นนามเหตุได้เกิดทุกตัณหาสามก็เป็นนามดับไม่เหลือ,อนิโรธเป็นนิพพานพ้นจากขันแล้วก็มรรคแปดแล้วก็มีทั้งรูปทั้งนามถ้ากำหนดเห็นอย่างนี้สรุปก็คือกำหนดรูปกำหนดนามนั่นเอง กำหนดการของรูปที่เกิดขึ้นในปัจจุบันกำหนดการของนามที่เกิดขึ้นในปัจจุบันฝึกใหม่ๆปฏิบัติใหม่ๆอาจจะกำหนดทันบ้างไม่ทันบ้างเพราะสติของเรายังมีน้อยอยู่เราพยายามปฏิบัติไปเรื่อยๆสติของเราก็เพิ่มขึ้น เช่ขนขณะที่เราเดินไปไหนมาไ,ไหนธรรมดาเราไม่เคย